สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเป็นประเด็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับเรื่องของกรณีที่เกษตรกรเนี่ยเขาไม่ได้รับเงินช่วยเหลือน้ำท่วม เพราะว่าสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ติดตามเอกสารเพื่อนำส่ง ถามว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะฟ้องขอรับเงินช่วยเหลือได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับประเด็นนี้มีแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ อเจ็ดสามสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะครับว่า สามารถที่จะฟ้องต่อศาลขอรับเงินช่วยเหลือได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับ เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับความผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครอง อันเกิดจากการที่ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บสามแห่งพระราชบัญญัติ จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในรายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยเกิดอุทกภัย ทำให้น้ำท่วมพื้นที่การเกษตร ในอำเภอจึงได้มีการประกาศ ให้ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ ก็คือประสบอุทกภัยหรือน้ำท่วมนั่นเองนะครับโดยการช่วยเหลือเนี่ยเป็นเงินสด ที่จะต้องให้เกษตรกรเนี่ยมายื่นแสดงความจำนงขอรับเงินเงินช่วยเหลือ โดยจะต้องผ่านการรับรองและนำส่งเอกสารไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอจากผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันในพื้นที่ ทีนี้เกษตรกรชื่อว่านายแช่ม นายแช่มเนี่ยเป็นเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับภัยพิบัติน้ำท่วมที่นาสองแปลง ที่นาของนายแช่มเนี่ยมีสองแปลงนะครับแปลงหนึ่งอยู่ในหมู่ที่หนึ่งและอีกแปลงหนึ่งอยู่ในหมู่ที่แปด ก็ได้มายื่นขอรับความช่วยเหลือโดยมีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งลงลายมือมือชื่อรับรอง นะครับส่วนการยื่นเรื่องในพื้นที่หมู่แปดโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดได้ตรวจสอบเอกสารและก็ถามว่า นายแช่มเนี่ยได้ทำ เอกสารหรือยัง นายแช่มก็ตอบว่าทำไปแล้ว และกล่าวกับนายแช่มและผู้ช่วยก็กล่าวกับนายแช่มมาว่า ถ้าทำแล้วไม่ต้องทำอีกเอาเอกสารกลับไปด้วย นายแช่มจึงรับเอกสารคืนและก็ไม่ได้ยื่นเอกสารคำขออีก ก็คือขยายความนะครับคุณผู้ชม คือนายแช่มเนี่ยนาเขาเสียสองแปลง ก็คืออยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง หนึ่งแปลงหมู่ที่แปด หนึ่งแปลง ในหมู่ที่หนึ่งเนี่ยเขายื่นเอกสารเรียบร้อยผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วแต่พอจะไปยื่นหมู่ที่แปดเนี่ย ผู้ช่วยเขาถามว่าทำไปหรือยังนายแช่มก็ ตอบไปว่าทำแล้วซึ่งอาจจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ การตอบของนายแช่มเนี่ยเป็นการทำไปในหมู่ที่หนึ่งแต่ในหมู่ที่แปดเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านคิดว่านายแช่มพูดมาเนี่ยหมายถึงว่าหมู่ที่แปดก็ทำไปแล้วจึงคืนเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นนายแช่มก็เลยรับเอกสารคืนแล้วก็ไม่ได้ยื่นคำขออีก ปรากฏว่า ต่อมาคณะทำงานกลั่นกรองข้อมูลเขาได้ร่วมประชุม ประชาคมเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งนายแช่มเนี่ยก็อยู่ในรายชื่อที่เข้าร่วมประชุม ในการประชุมเวทีประชาคมหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่แปด ก็คือร่วมประชุมทั้งสองหมู่ที่นาเขาเสียหายเนี่ยนะครับ อ่าแต่ว่า ในการประชุมเนี่ยมีการตรวจสอบเอกสารและระบุไปว่า ระบุไปว่าขาดเอกสารนายแช่มเนี่ยไม่ผ่านในหมู่ที่แปดนะครับ นายแช่มจึงลงลายมือชื่อเข้าร่วมประชุมอ่านายแช่มเนี่ยลงลายมือชื่อเข้าร่วมประชุมแต่ไม่ได้คัดค้าน นะครับก็คือเข้าร่วมประชุมทั้งทั้งสองแห่งแต่ไม่ได้มีการไปคัดค้าน หรือเพิ่มเติมข้อมูลในแบบตรวจสอบรายชื่อของหมู่ที่แปดก็คือขาดเอกสารในหมู่ที่แปดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มชื่อ ต่อมาปรากฏว่าได้รับเงินช่วยเหลือเฉพาะในหมู่ที่หนึ่ง ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในหมู่ที่แปด เพราะฉะนั้นในแช่มเนี่ยเขาจึงได้ร้องเรียน ไปยังนายกรัฐมนตรีและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นายอำเภอเนี่ย รายงานผลการตรวจสอบว่า เกิดจากความเข้าใจผิดของนายแช่ม ที่ยื่นเอกสารผิดพลาดเพราะและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดเองเนี่ย ก็ไม่ได้ติดตามเอกสารหลักฐานเพื่อนำส่งสำนักงานเกษตรอำเภอ ก็คือนายแช่มไม่ได้ยื่นเอกสารผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ไปติดตาม ไม่ได้ติดตามเอาเอกสารจากนายแช่มนะครับ เพราะฉะนั้นนายแช่มเนี่ยไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา จึงได้ฟ้องคดีเนี่ยต่อศาลปกครอง โดยขอให้กรมส่งเสริมการเกษตรและกรมการปกครองเนี่ยร่วมกันชดใช้เงินให้กับตนเองนะครับ อ่าทีนี้ ศาลวินิจฉัยประเด็นนี้อย่างไรนะครับ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลในเรื่องนี้นะครับ ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาเนี่ยเห็นว่ากรมส่งเสริมการเกษตรกรมการปกครองเป็นหน่วยงานดำเนินการตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามมติคณะรัฐมนตรี โดยการช่วยเหลือเนี่ยเขาจ่ายเป็นเงินสดให้กับเกษตรกรที่นาข้าวถูกน้ำท่วมในอัตราไร่ละ สองพันเก้าสิบแปด บาท เมื่อในแช่มมีนาข้าวอยู่ในท้องที่หมู่ที่แปดที่ถูกน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยนายแช่ม ก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับนะศาลวินิจฉัยว่าน้ำท่วมจริง ในแช่มเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือ เมื่อนายแช่มได้แจ้งความจำนงต่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกรมการปกครอง ผู้รับผิดชอบแล้ว นายแช่มจึงมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือดังกล่าวดังนั้นการที่กรมการปกครองปฏิเสธการจ่ายเงินช่วยเหลือ กรณีนายแช่มประสบภัยน้ำท่วมนาข้าวในหมู่ที่แปด จึงถือเป็นการที่ไม่ชอบด้วยมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบภัยตามมติคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นกรมการปกครองจึงต้องชดใช้เงินช่วยเหลือแก่นายแช่มนะครับ ศาลวินิจฉัยว่า กรมการปกครองต้องชดใช้เงินช่วยเหลือให้แก่นายแช่ม เมื่อนายแช่มเป็นเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมนาข้าวก็มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ แต่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจึงนำคดีเนี่ยมาฟ้อง ขอให้ ใช้เงินช่วยเหลือให้นะครับ จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับความรับผิด อย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับศาลวินิจฉัยว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่เลยนะครับเพราะนั้น เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับที่จะติดตามเอกสารนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการละเลยหน้าที่ให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยการพิจารณากำหนดค่าเสียหายที่กรมการปกครองจะต้องรับผิดจ่ายให้แก่นายแช่มจึงต้องเป็นความเสียหายทั้งหมดที่เกิดแก่นายแช่ม และไม่อาจนำหลักเกณฑ์การหักส่วนความรับผิดในมูลละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง ประกอบกับมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้ในการหักส่วนบกพร่องของนายแช่มได้ อ่าเพราะนั้นสรุปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องไปติดตาม เอกสารต่างๆนะครับของผู้ที่ได้รับ ประสบภัยเนี่ย ไปดำเนินการนะครับ ศาลวินิจฉัยว่าต้องชดใช้ ในเรื่องของเงินชดเชยเงินเยียวยาตรงนี้ให้กับนายแช่มด้วยนะครับ